ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพ่อชัยกับแม่ตั้มครับพี่น้อง ตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับผม บรรยากาศตอนเช้าฟ้าครึมๆคือจังฝนที่ตกนะครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งนา ออกมายามตุ้มกุ้งครับพี่น้องใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับผม ได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ทุ่งนาตอนเช้ากันครับพี่น้อง บ่มีแดดครับผม เดี๋ยวไปรุ่น นำกันครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้มันติถืกบ่ครับตุ้มกุ้งครับ นี่กับเพิ่นว่านเขาครับพี่น้อง เขากำลังขึ้นนะครับแต่หากบ่มีฝนหรอกครับพี่น้อง อยู่ทางหนองหานนี่ฝนบ่ตกมาโดนแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นไงครับหลังแรก คือบ่ครับนี่ สระบ่ใหญ่ครับพี่น้องสระน้อยๆ สงสัยสิบ่คือแล้วครับพี่น้องนี่ แต่ปลาบางทรงมีไหลครับพี่น้องปลาบ่อนบุบบับบุบบับอยู่
เก็บแต่ผักบุ้ง หวานไงกินหมดละ
โอ้บ่ได้เลยครับพี่น้องมื้อนี้ พลาดเลยครับนี่
ทานเลย
พลาดพลาดเลยครับพี่น้อง
ปลาใหญ่หลาย
บ่เป็นอย่างพี่น้องพลาดแต่ก็ยังมีเมนูอีกเมนูนึงครับพี่น้อง เก็บผักบุ้งไปผัดครับผม ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆครับผม โอ้สะออนยอดผักบุ้งครับพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆเก็บไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง นี่แบบธรรมชาติเลยครับผมนี่ โอ้ได้ผัดแล้วครับพี่น้องนี่ บ่ได้ กุ้งกะ ได้ผักบุ้งไปแทนนะครับพี่น้อง เอาผักบุ้งไปผัดนี่ก็ไปกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง
ปลาใหญ่กินหลาย
นี่เป็นสระประจำหมู่บ้านครับพี่น้อง ถ้ามาใส่หนองนี่ก็สิพอได้กุ้งอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ห้ามบ่ให้ใส่นะครับ ก็ต้องทำตามกฎเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับผมคลิปนี้ก็พ่อใช้ขอจบคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กด subscribe นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อใช้กับแม่ตั้มครับผม ครับคลิปนี้พ่อใช้ก็ขอ สวัสดีครับ